ถั่วสุดยอดอาหารดี สารพัดคุณประโยชน์ ประโยชน์ของถั่ว สิ่งดีๆที่คุณอาจจะเคยมองข้ามนะครับ ถั่วคือแหล่งโปรตีนจากพืชที่คนรักสุขภาพขาดไม่ได้ เพราะว่าถั่วมีวิตามิน บี สูง และยังมีธาตุเหล็กสูงด้วย ช่วยสร้างเม็ดเลือดแดง ช่วยลดความดันโลหิต ช่วยลดความเสี่ยงของมะเร็ง ช่วยควบคุมน้ำหนัก ลดความอยากของอาหาร ดีต่อสุขภาพของหัวใจ ลดระดับคอเลสเตอรอล ดีกับระบบย่อยอาหาร ทำให้เราไม่กินจุกจิก ช่วยชะลอวัย และที่สำคัญคือมีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยเสริมสร้างเซลล์ต่างๆของร่างกายให้เรามีมากยิ่งขึ้น ไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมครับว่าถั่วมีประโยชน์มากมายขนาดนี้ ไม่ว่าจะรับประทานเป็นของว่าง หรือจะเป็นอาหารหลัก ก็ล้วนแต่ดีกับสุขภาพของเราทั้งนั้นเลยนะครับ